สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัตพามาชมสวนปอเทืองนะคะ ฝีมือตัวเองค่ะ หว่านทิ้งไว้ตั้งนาน แล้วก็ไม่ได้มาดูเลย พอมาดูวันนี้ ดูสิคะนี่ สวย แล้วก็ งามพอสมควรเลยแหละค่ะนี่ นึกว่าจะไม่ขึ้นให้ซะแล้ว เพราะว่าฝนไม่ตกเลย นะคะ แต่พอมาดูแล้วสวยค่ะ <laughs> ชื่นใจจังเลย นะคะ เพื่อต้องการปรับปรุงดินนะคะ ก็เลยหว่านปอเทือง เพราะว่าที่ดินตรงนี้นะคะ ปล่อยให้ คุณป้า พี่สาวปลูกมันตลอดเลยค่ะ ก็เลยว่าอยากปรับปรุงดินก็เลยใช้ปอเทืองนะคะ เพื่อ จะได้ไถกลบตอซังได้เพิ่มปุ๋ยให้กับดินของเราเราจะนำพวก พืชสวนมาปลูกค่ะ มาชมความงามด้วยกันนะคะ ดูเลย ว้าวนี่ค่ะ สวยเป็นที่ๆเลยเนี่ย <laughs> ชื่นใจจังเลย อ๋อ สวยค่ะ สวย ไม่คิดว่าจะ ไม่คาดคิดว่าจะสวยขนาดนี้ ที่ ไม่มี ปุ๋ย ก็ไม่ได้หว่าน ทิ้งไว้ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ